สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้บีดมาอยู่ที่ หมู่บ้านกฤษดานะคะ กฤษดาอะไรไม่บอก <laughs> เพราะว่า <laughs> วันนี้ อ่าที่ที่ผู้กองเขาเคยซื้อไว้นานแล้วเขาอยากปลูกบ้านไว้ บีก็เลยมา แต่ว่าบีดเอารถบีดมานะคะ ผู้กองยังไม่ตามมาเลย ผู้กองไปหาซื้อไก่ วันนี้จะลงเสาเอกนะคะ ผู้กองไปหาซื้อไก่แล้วก็ไปรับแม่กับพี่สาวอยู่ เออ นี่ไงคะ นี่คือ อ่า คนงานเขาค่ะ เขาลงเสาแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ จะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าคนงานค่ะ เดี๋ยวผิด นี่ค่ะ คือเขาลงเสาไว้แล้วเดี๋ยวบีจะให้ดูนะคะ ว่าบีเจออะไร <laughs> หันแผนกล้องไปทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้คือด้านด้านหลังกำแพงนะคะ คือเขามาซื้อที่ดินที่ดินเปล่าไว้นะคะ หมู่บ้านนี้เขาจะมีที่ดินเปล่าขายนะคะ แล้วก็ให้เราสร้างตามใจอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือกำแพงของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูอะไร มองหน้าบีสลอนเลยคือ คือเขาไม่กลัวเราเลยนะ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีดหาที่เดินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเจ็บ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ นกเป็ดน้ำหรือเปล่าหรือนกอะไรเต็มเกาะเต็มเลย มองหน้าบีดเฉยเลย โอ้ นี่นี่บีดมองไม่เห็นตอนแรกเพราะว่าอะไร มันดินมันแห้งๆอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเต็มเลยเพื่อนๆ คือไม่ใช่ดินมันแห้งๆ มันมีเป็นหนองน้ำที่น้ำของน้ำธรรมชาตินี่แหละ มันน่าจะต่ำนะคะ เพราะเขายังไม่ถมดินทีนี้ มันมีนกเป็ดเพื่อนๆขาเห็นไหมนี่บีดมองไม่ชัดนะคะ มันมีนกเป็ด อ่า เดี๋ยวนี้ซูมให้ดูเห็นไหมคะ นี่นี่ อ่าบีดบีดบีดก็มองไม่ค่อยชัดหรอก บีดก็มองไม่ค่อยชัดหรอกค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันสะท้อนแสงเนาะนกเป็ดเต็มเลยเพื่อนเขาบินไปตรงนู้นแล้วกลุ่มหนึ่งเมื่อกี้บีดถ่ายไม่ทันนี่เกาะเต็มเลยบีดบีดคิดว่าเป็นไก่เห็นไหมเห็นไหมบีดคิดว่าเป็นไก่นะเพื่อนๆจ๋าที่ไหนได้เป็นนกเป็ดไงจะสุ่มเห็นไหมอืมนกคุณผู้ชม นกเป็ดน่ะ ปิ้ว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 บินไปแล้ว ชี้มือขึ้นเขาบินไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเอ้าโอ้ บินไปแล้ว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 นู่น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 โอ้ นู่น บินไปแล้วค่ะ นี่บีซูมนะคะ บ๊ายบายค่ะถ่ายนกเป็ดให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ มันเขาบินไปแล้วค่ะ บินไปเกาะอะไรนะตรงสองฟ้าหน่อย